เปิดตัวกับเจ้า เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ โอ้ หล่อแท้ เออ อู่โภคทรัพย์นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ อยู่ที่โชคชัยเหมือนเดิมครับ รอรอครับ สีเอฟเฟกต์ โอ้เรียบร้อย เอเรียบร้อยครับถอยอัดกอง คือมันติดเลยไงเนี่ยมันติดเกินมันต้องเข้าไปข้างในนิดหน่อย แต่มันต้องทำแบบ โอ้เหล็กมันบางครับ มันต้องทำหนามากครับเหล็กตรงนี้นะครับ ต้องทำหนาๆ สีเอฟเฟกต์สวยงามครับ สวัสดีครับ โอ้ยดูหน้าเจ้าของรถหน่อยโอ้เอ๊
ครับ
ฮะ ได้วันละกี่เที่ยว
สิบกว่าเที่ยวเลยพี่
สิบกว่า
มาประมาณนี้
อืม
เพิ่งมาครับได้เที่ยวทิพย์เลย
เพิ่งมา เอาคันไหนนี่เอาคันไหนนี่ เอาพี่โม่เหรอ เดี๋ยว ไปดูฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นจะเป็น ฝั่งนู้นจะเป็นร้อยสี่สิบนะครับ โอ้ ไอ้หลง โหหล่อดีครับ โอ้ สวัสดีครับ โอ้รถรอรถรอ เอ
ของที่เจอครับ
ครับ ติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์หมด เดี๋ยวค่อยมารอบหน้าเนาะ เออ นี่ครับเดก้าอู้หล่อมากเลย บะมิเนียม น่าจะโพกซับเหมือนกันมั้งคันนี้ น่าจะใช่ครับโพกซับ โพกกระซับ อันนี้ไฟท้ายยังโอ้ก็เกือบเหมือนกันนะ เนี่ยผมว่ามันถอย ตามกองดิน น่าจะ ถ้าแรงๆก็เบี้ยวเลยแหละนะครับ นี่ไฟท้ายยุบไปแล้ว ไปดูครับอันนี้ทีมงานเสียเชษครับฝั่งนี้ ร้อยสี่สิบ ฝั่งสมิธโมเป็นเสียโอยครับ เอ้ย อ๋อไปที่วัดแล้วนี่ หลวงพ่อ โอ้จะไหวไหมในทางนี้นี่ ร้อยสี่ โอ้ฝั่งเสียเชษนี่จะเป็นรถยางใหญ่นะ โอ้โห อืม โอ้ต้องทำต้องทำทางเข้ามาครับฝั่งนี้ ธนวัฒน์ก่อสร้าง อึ๊บอึ๊บ ไป อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห จมครับ อ่า โอ้ยกทีเดียวเอง นิดเดียว เจ้าของรถยกคันเร่งเลยครับ ซุปเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม อันนี้รถเสียเชษ นะครับ โนนไทยทีม ต่อไปเป็น เดก้าครับ นี่ครับเดก้า น่าจะสองร้อยแรงม้าครับ โอ้เสียงใบแตก สวัสดีไปยังทีมงานครับ โอ้รถรอเข้าฝั่งนู้น รถรอเข้าพี่โม่ครับ โอ้รถเยอะมากครับ รถดำนี่น่าจะประมาณสามสิบสี่สิบคันครับ โอ้เทอร์โบเด็ โอ้ เทอร์โบเด นี่ โอ้ โอ้เครื่องอะไรครับเนี่ย
ครับ
ฮะ ร้อยเก้าห้าเกาะโบป่ะ
ครับ
โอ้เกาะใหม่หรือว่า
ล้อใหม่ครับ
ติดมาเลย
ล้อใหม่ล้อใหม่
เกาะใหม่ เทอร์โบของอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อีก
ก็แกที่ไหน
อ๋อนี่รถเท่าแก่วะ
ครับ
อ๋อธนวัฒน์นั่นนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
อันนี้รถของเสียกายครับ
อ๋อ นี่รถใหม่เลยเดี๋ยวเนาะ
เราเราเขามาขึ้นกระบะใหม่ทำสีใหม่
อ๋ออ๋อเหรอไหนเขาฟังเสียงหน่อยพี่ โอ้ สุดยอดเลย น่าจะทำปั๊มมาแล้วคันนี้ เสียงแบบนี้ต้องทำปั๊มแล้ว ไม่รู้ว่าโบอะไรนะครับแต่ว่าสวยครับคันนี้ เดก้าครับ ฝั่งโน้นว่ายังไงฝั่งโน้น ไป โอ้เสียงเพราะมาก บ่อนะกว้างแต่ที่ขุดนี่น้อยครับเพราะว่าดินมันแข็งมากเลย มา เอ็น พี อาร์ ครับ สวัสดีครับ โอ้ได้กี่เที่ยวแล้วครับ
แปดเก้าเที่ยวอยู่เลยครับ
โอ้ วิ่งไกลไหม
ก็ไปอยู่ครับ
ไกลนะ
ไป
ได้เที่ยวกี่บาทล่ะ
ก็ ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปด อ๋อให้ร้อยแปด
ว่าเป็นงานเหมาไง
อ๋อ
ก็ ตอน เก็บงาน หรือว่าได้มากได้น้อยเนี่ย
เออตรงนี้ยังพอขุดง่ายหน่อยมีดินที่ว่ามันไหลมาข้างบนเนี่ย ยังพอลวงได้หน่อยครับ โอ้ ดู รถเยอะครับ นี่ เอฟ ที อาร์ คันนู้นยังไม่เต็มเลยอ่ะ คันนี้ไปสองคันแล้ว ฝั่งนู้นยังไม่ไป เอารถใหญ่ใส่เยอะๆหน่อยครับ ไป โอ้เอาไม่อยู่ครับแรงจัด นี่ ร้อยสิบห้าหรือเปล่าร้อยยี่ ออกพร้อมกันเลยครับ เอาคันต่อไปครับ หลง โอ้ทางขึ้นนี่ลั่นๆเลยนะ เอ๊ะต้องเอารถมาวิ่งโคราชแล้วแหละนะครับ แต่ต้องถามเสี่ยเชษดูก่อนนะครับรับรถหรือเปล่า โอ้ดูดินครับนี่ โอ้ เอ็น พี อาร์ เยอะนะ เนี่ยตรงเนี้ยลั่นลั่นเลยนะถ้ารถใครไม่แรงก็ลำบากเลยครับ ไป เอาเดี๋ยวบายบายครับคันนู้นครับ มา ถอยมาได้สองคันอยู่นะครับนี่จอดตรงนี้คันหนึ่งได้อยู่นะตรงนี้ เดก้า อู้เสาใหญ่มากเลยดู ผมว่าเสาตัวนี้เนี่ยเสาดำเนี่ยผมว่าทำสักประมาณสักสี่สิบน่าจะพอดีนะ อันนี้น่าจะประมาณห้าสิบ ครับถ้าเราทำสี่สิบมันก็จะลดน้ำหนักไปอีก นะครับสี่สิบ ห้าสิบผมว่าใหญ่ไป สี่สิบพอดี ก็เสาหน้านี่ใช้แค่ประมาณสองมิลก็พอแล้วมั้ง เสาหลังก็สามมิลนะครับ คือไล่เบาได้เลยอะ คือเราไม่ต้องใช้ <coughs> เหล็กหนาเท่ากันนะครับ ก็คือเสาหน้าเนี่ยใช้แค่ประมาณสองมิลเพราะว่าเสาหน้าเนี่ยผมว่า มันก็ไม่ได้ ค่อยโดนอะไรนะครับแต่เสาหลังนี่น่าจะสามมิลได้นะครับ มันก็จะลดน้ำหนักไปได้อีก อ๋อแล้วแต่ความคิดนะครับ เออขุดได้กว่าฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ขุดได้กว่าฝั่งซูมิโตโม่ครับ แจ๋วเลยครับ ดวงอาทิตย์รับฟ้าเรียบร้อย เขาวิ่งถึงหกโมงแล้วนะ เขาวิ่งได้ดึกนะ โดย่างไก่เลยคันนี้ ไปได้ค่ะ อันนี้ไม่ต้องสืบครับสองร้อยแรงม้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ มา อ๋อใครหางานวิ่งครับก็มาดูได้ที่โชคชัยครับ แถวโรงงานคากิ้วเส้นไปคอนบุรีครับผม เลยโชคชัยมาไม่กี่โลครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะรับรถเพิ่มหรือเปล่านะครับ ใครอยู่โซน โคราชก็มาดูครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ